เครื่องยนต์โกลเด้นโบ 140 New Part นะคะ ตัวนี้ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องยนต์โกลเด้นโบค่ะ ขอบคุณลูกค้า จากบ้านหนองอีบุตรอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เดินทางมารับถึงหน้าร้านเลยค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ตัวนี้ก็ลูกค้าให้ไปจัดส่งให้ถึงบ้านนะคะ ลูกค้าสนใจอยากได้เครื่องยนต์โกลเด้นโบโครงโกลเด้นโบก็ ทักแชทหรือโทรสอบถามร้านสมคิดการค้านะคะ 097-9712677 ค่ะ หรือจะมาตาม GPS ก็ปักหมุดนะคะ พิมพ์ว่าร้านสมคิดการค้าได้เลย หรือทางเพจ Facebook ก็พิมพ์ว่าร้านสมคิดการค้านะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น G140 New Part นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดของ Golden Bow นะคะสำหรับรุ่นกุญแจไดสตาร์ทค่ะ ตัวนี้ นี่นะคะ จ้าคุณพี่ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ จ้าเบอร์โทรได้แล้วรอรับอยู่บ้านได้เลยจ้าขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ FC นะคะ ลูกค้า โอ้ได้ค่ะ คุณพี่ได้ค่ะ
092
เดี๋ยวนะคะ โอเคค่ะ